สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน ชาวราศีกุมภ์เป็นราศีที่สิบเอ็ดของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีกุมภ์ก็คือคนโทน้ำ ชาวราศีกุมภ์ถือได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดมีความก้าวหน้าและรักอิสรภาพด้วยความที่ดาวมฤตยูเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นท่านที่เกิดในราศีนี้จึงมีความคิดที่เป็นอิสระและออกจะแหวกแนวสักหน่อยพวกเขาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนอื่น ชาวราศีกุมภ์เป็นคนขี้อายและเป็นคนค่อนข้างเงียบโดยกำเนิด แต่ในทางกลับกันก็เป็นคนประหลาดและกระตือรือร้นอย่างไรก็ตาม ทั้งสองกรณีนี้ชาวราศีกุมภ์ก็ยังเป็นนักคิดที่มีความลุ่มลึกและมีสติปัญญาสูง อีกทั้งยังชอบช่วยเหลือคนอื่นชาวราศีกุมภ์ยังสามารถมองสิ่งต่างๆได้อย่างทะลุปุโป่ง ซึ่งส่วนนี้เองที่ทำให้ชาวราศีกุมภ์สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ทำนายดวงนะครับ ดึงพลังงานดีๆ เอาพลังงานบวกมาให้ทุกท่านนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังนะครับ อาจารย์ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปนะครับว่านี่ไม่ใช่การทำนายดวงส่วนตัวของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เป็นการดึงไพ่การจับไพ่เอาพลังงานบวก ดังนั้นแล้วขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับฟัง รับฟังแต่สิ่งดีๆ รับฟังแต่พลังงานบวกกลับไปนะครับ ไพ่ทั้งหมดที่อาจารย์ได้ตั้งจิตก็คือได้เปิดไว้แล้วนะครับ สิ่งที่พลังงานผุดขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ คือการตื่นรู้นะครับ อาจารย์ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่ท่านได้ตื่นรู้แล้ว ตื่นรู้ในที่นี้หมายความว่า จากอดีตที่ผ่านมาจากสภาวะการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับโรคระบาด เกี่ยวกับสภาวะเศรษฐกิจ สภาวะตกงานนะครับ ที่ท่านพบเจอมาร่วมปี ร่วมสองปี ทำให้สภาวะทางจิตใจ ทำให้จิตตกนะครับ แต่ในเมื่อมันตกมาสักพักหนึ่งแล้วจนมาณ ปัจจุบันนี้นะครับช่วงนี้พลังงานที่ท่านได้เข้ามารับฟังนี้นะครับถือว่าท่านนั้นปลงแล้วเขาเรียกว่า ตื่นรู้แล้วสามารถที่จะปรับตัวได้แล้วไม่ได้เศร้าหมองไม่ได้โทษโชคชะตาเหมือนแต่ก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้คือพลังงานแรกเลยนะ ดูว่ามันใช่พลังงานของท่านไหมครับถ้าเกิดว่ายังไม่ใช่ก็ สามารถปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช่มาฟังต่อนะครับ พลังงานไพ่ขึ้นมามีแนะนำสิ่งดีๆเพิ่มเติมนะครับ พลังงานของการตื่นรู้ของท่านในที่นี้หมายความว่านะครับท่านที่ สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับไม่โทษโชคชะตาแล้วเรียกได้ว่าผันตัวเข้ามาในการบุกเบิกในการตั้งต้นใหม่เต็มที่แล้วถึงแม้ว่าเศรษฐกิจมันจะยากการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันจะยากแต่ว่าท่านนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดนะครับเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับไพ่ชุดนี้นะครับ ในนี้ไพ่แนะนำให้ท่านไปรับพลังงานบวกๆเพิ่มนะครับเช่น ไปแหล่งธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาแม่น้ำหรือแม้แต่กระทั่ง ทุ่งนานะครับ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดนะครับสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับจะทำให้ท่านเกิดพลังจากที่ท่านตื่นรู้จะกลับกลายมาเป็นหลุดพ้นจากเขาเรียกว่าวงจรของความวิตกกังวลจะเกิดไอเดียใหม่ๆนะครับที่จะสามารถไปต่อยอดในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจการงานที่ท่านกำลังคิดอยู่นะครับบางท่านนะครับตกงานมาได้สักพักแต่ก็พอมีเงินเก็บอยู่บ้างช่วงนี้กำลังคิด เขาเรียกว่ากำลังคุ้นคิดว่าจะทำธุรกิจอะไรดีจะลงทุนอะไรดีเสี่ยงจะขาดทุนโน่นนี่นั่นในความคิดมันจะเต็มหัวไปประมาณนี้นะครับ อาจารย์แนะนำนะครับตามพลังงานไพ่ไปแหล่งธรรมชาตินะครับถอดรองเท้าเดินเหยียบบนหญ้านะครับรับพลังงานจากดินรับพลังงานจากแม่น้ำนะครับแล้วไอเดียจะบังเกิดในความคิดในห้วงลึกๆของท่านนะครับรับรองกลับมาได้สิ่งดีๆในการเริ่มต้นทำงานในการเริ่มต้นทำธุรกิจแน่นอนนะครับ พลังงานไพ่ยังบอกอีกนะครับว่าช่วงนี้เหมือนท่านจะ in love ด้วยหรือเปล่านะครับ in love ในที่นี้หมายความว่า อาจจะเจอคนที่ใช่คนที่ถูกใจอยู่นะช่วงนี้ได้พูดคุย เขาเรียกว่าทำให้หัวใจพองโตนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะพลังงานไพ่ขึ้นมานี่อาจารย์ก็แนะนำว่าถ้า ครบคบกันแล้วคุยกันแล้วมีความสุขนะครับตอนนี้ ถือว่าเหมือนมีเกณฑ์เขาคนนั้นที่จะเป็นเนื้อคู่นะครับขอให้เขาเรียกว่าคุยต่อได้เลยไม่ต้องคิดวิตกกังวลพลังงานดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับถ้าท่านคิดออกถ้าท่านคลิกทีหนึ่งนี่สามารถพลิกชีวิตท่านได้เลยนะครับ ยังไงพลังงานไพ่ขึ้นมาดีขนาดนี้แล้วอาจารย์ก็ขอแนะนำเพิ่มเติมเลยแล้วกันเนาะก็คือถ้ามีโอกาสนะครับก็ไป ทำบุญช่วยเหลือบ้างนะครับช่วยเหลือคนบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำบุญบริจาคข้าวสารให้วัดนะครับบริจาคโลงศพหรือเขาเรียกว่าทำบุญค่าน้ำค่าไฟนะครับที่วัดนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับ ยี่สิบบาทร้อยบาทตามกำลังศรัทธาเรามันจะช่วยส่งเสริมให้พลังบุญเรามีมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ ขอโชคขอลาภบูชาจากองค์พญานาคราชนะครับเนื่องจากว่าเดือนนี้เป็นเดือนของท่านจริงๆนะครับท่านอาจจะมาเขาเรียกว่าให้โชคในด้านของความคิดไอเดียให้บังเจิดบางทีนอนอยู่ก็หลับไปบางทีอาจจะฝันแล้วก็เกิดความคิดอะไรดีๆขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นพลังงานไพ่ในรอบตัวของท่านในช่วงนี้นะครับ และนี่ก็คือพลังงานโดยรวมที่อาจารย์จับไพ่ขึ้นมาให้ทุกท่านได้เข้ามารับฟังนะครับและถ้าหากว่าฟังแล้วรู้สึกว่ามันดีมีกำลังใจนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อให้ท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังในการแชร์ของท่านนะครับถ้าคนอื่นเขาฟังเขายิ้มได้เขามีความสุขนั่นคือเกิดบุญแล้วนะครับคนแชร์ก็ได้บุญคนทำก็ได้บุญต่างคนก็ต่างได้บุญได้กุศลกันเพิ่มขึ้นนะครับ และสุดท้ายก่อนจากจริงๆนะครับอาจารย์ก็ขออวยพรนะให้ทุกท่านที่กำลังเขาเรียกว่าหลุดพ้นแล้วคิดได้แล้วขอให้เจอทางที่ใช่ของตนในเร็ววันขอให้ได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆขอให้ได้เริ่มทำธุรกิจการงานในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังไว้ให้หลุดพ้นจากวงจรที่เขาเรียกว่าความเครียดสะสมมานานให้เริ่มต้นใหม่เป็นคนใหม่มีความสุขนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ